ความเห็นของคนบันเทิง คลื่นกำลังใจถูกส่งมาจากทุกๆช่องทางจริงๆสำหรับความเป็นห่วงเป็นใยที่มีให้กับโยเกิร์ต ณัฐชาบุญประชมซุปเปอร์โมเดลแถวหน้าของวงการบันเทิงที่เพิ่งจะจบชีวิตรัก 5 ปีกับพิธีกรรุ่นพี่พีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรหรือดีเจพีเคด้วยการหย่าร้าง โดยล่าสุดหลังจากที่เจ้าตัวได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านช่องทาง Instagram YOGHURTNATTASHA เพื่อขอบคุณเพื่อนพ้องคนสนิทและคนใกล้ชิดที่คอยให้คำแนะนำคำปรึกษาและสนับสนุนเธอในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ก็ส่งผลให้บรรยากาศในช่องคอมเมนต์เอ่อล้นไปด้วยข้อความทั้งจากแฟนๆรวมถึงเพื่อนพ้องคนบันเทิงที่เขียนส่งเข้ามาเพื่อมอบกำลังใจให้กับโยเกิร์ต ณัฐชาอย่างล้นหลาม ซึ่งจะมีข้อความไหนและจากใครบ้างนั้นเอาเป็นว่าเราไปส่องพร้อมๆกันเลยดีกว่า ไดไดอาน่า never look BACK จ๊ะจ๋าพริมรตารู้อยู่แล้วว่าเธอมันเลิศรักนะจุ๊บจุ๊บ แนทอนิพรเอาใจไปล้านดวงงง จันจิจันจิราคนสวยคนเก่ง แยมธิราพี่โยยรักนะ ซินดี้สิริญญา you are grace you are strength you are everything you ever need love you sis ดีเจต้นหอมศกุนตลา always support you อุ้มลัคนาฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอกอดกอด น้อง ปุ๊กลุกฝนทิพย์ส่งกำลังใจให้พี่นะคะกอดดดพี่ค่ะ นิวเคลียร์หันษากอดกอดนะแล้วมันจะผ่านไปแล้วเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นขึ้นขึ้นไปอีก ฮาน่าทัศนวลัยกอดกอด